สวัสดีครับผมก็ได้มันชีฟ เสียงแปลกไปหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็เจ็บคอนิดหน่อยหน่อยเนาะ ก็ห่างหายไปนานเลยกับช่อง YouTube ก็ได้มันชีฟ จริงๆเนี่ยไม่ได้ติดอะไรหรอก แค่ ไปดูอนิเมะ ก็ใช่ไปดูอนิเมะใช่ โอเคก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยก็คือไลฟ์สคริปต์อยู่แล้วผมนะก็อาจจะพูดอะไรบนๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยเพราะว่า อันนี้ก็ไม่ได้คลิปจริงจังอันนี้เขาเรียกว่าคลิปแถลงการจริงๆก็ต้องจริงจังป่าวะเนาะ โอเค อ่ะไหนพูดไปแล้วว่าคลิปแถลงการ ที่จะมาแถลงการวันนี้ก็คือ ผมเนี่ยจะไปเปิดช่องใหม่ก็คือช่อง Cast Re Magic Spoil ก็คือทำคลิปเกี่ยวกับ Cast Game Cast Game มายากล รีวิวอนิเมะแล้วก็ spoil อนิเมะผมนะซึ่งผมจะทำกับ อีกคนนึงก็คือแฮมฮารุที่เคยเปิดตัวไปในช่อง หรือยังไม่เคยเปิดวะ ไม่เหมือนเคยเปิดแล้วไม่ใช่เหรอนั่นแหละคุณแฮมฮารุอ่ะผมจะทำ ไม่เรียกว่า collab เรียกว่าเป็นหุ้นส่วนกันเลยดีกว่าทำด้วยกันอาจจะอัพคลิปด้วยกันก็คือ ทีนี้ แถลงการเนี่ยไม่ได้หมดแค่นี้ครับผมคือผมจะมาแถลงการเรื่องตารางออกอากาศด้วยก็คือพูดเสมือนเป็นทีวีเลย ก็คือตารางออกคลิป ประมาณว่า ผมจะพูดถึงตารางออกอากาศในของวัน ช่วงเปิดเทอมก่อนซึ่ง ช่วงนี้คือเราว่าเปิดเทอมของผมนะ ช่วงเปิดเทอมเนี่ยวันจันทร์เนี่ยผมสามารถลงคลิปแถลงการอะไรก็ได้แล้วก็คลิปมายากลซึ่งคลิปมายากลเนี่ยผมจะลงแค่เดือนละ1ครั้งเพราะว่า มายากลเนี่ยผมไม่ได้เรียนรู้เยอะเพราะว่ายังไงผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยมายากลมันต้องได้หยุดแน่นอนผมนะมันต้องหมดแน่นอนวันจันทร์เนี่ยก็คือ ให้ว่าจะมีมายากลจนกว่ามันจะหมด แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลายเป็นคลิปแถลงการแทนซึ่งผมก็อยากให้จำไว้ว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีคลิปมายากลด้วยแล้วก็อาจจะเป็นแถลงการต่างๆแบบว่า คลิปวันนั้นไม่ได้ลงเพราะว่าติดภารกิจอะไรอย่างนี้ผมนะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่องมายากลก็คือผมจะลงแค่เดือนละครั้ง แต่เหมือนที่บอกไปว่ามายากลเนี่ยผมไม่ได้เรียนรู้เยอะผมมีแค่สัก10กลได้มั้งแล้วไหนผมก็ต้องไปทบทวนกลที่แบบว่า ผมลืมไปแล้วด้วย ก็เลยอาจจะต้องเอาง่ายว่ามายากลเนี่ยอาจจะอยู่ได้แค่ปีเดียวหรือ2ปีผมนะเอาง่ายว่า อาจจะอยู่ได้แค่1ซีซั่นของช่อง เรื่องต่อไปก็คือวันพุธเนี่ยจะลงเกี่ยวกับ cast เกมซึ่ง ผมบอกไว้ก่อนว่าวันพุธเนี่ยไม่แน่นอนไม่ลงคลิป cast เกมแน่นอนนะผมนะคือจะ cast เกมเนี่ยคือเราไม่ได้เขียนสคริปต์อยู่แล้วผมนะแต่ว่า โอ้ <coughs> ยโทษครับ คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันเวลาไม่มีอารมณ์ cast มันก็จะไม่สนุกกับเกมนะผมนะนั่นแหละเพราะว่าผมก็เลยอาจจะ แต่จริงๆคือจริงๆอ่ะ cast มัน cast ได้ตลอดไม่มันอาจจะไม่มีหยุดพักก็ได้แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างนี้แบบว่า โกรธใครบางคนมาอะไรอย่างนี้ผมนะก็เลยอาจจะไม่ลง เรื่องต่อมาคือวันพฤหัสจะลงเป็นรีวิวอนิเมะ ซึ่งรีวิวอนิเมะเนี่ยผมขอบอกกันว่าผมอาจจะเอาพวกเรื่องย่อที่คนเขาสรุปต่างๆเนี่ยผมอาจจะมาลง ก็ รีวิวเรื่องอนิเมะเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากอาจจะไม่มีอะไรแถลงการมากเพราะว่า แต่ที่ผมจะแถลงการก็คือ ไอ้เรื่องรีวิวอนิเมะเนี่ยคือผมต้องดูอนิเมะให้จบก่อน ซึ่งถ้าเป็นอนิเมะ12ตอนหรือ13ตอนอะไรเงี้ย14 15ที่ไม่เกิน ที่มันเป็นอนิเมะแค่แบบครึ่งซีซั่นคือไงอะ ครึ่งเดียวก็คือ12ตอนประมาณ12ตอนนะผมนะผมสามารถ ใครจะ request มาแล้วถ้าสมมติวันนั้นเนี่ยมันยังไม่วันพฤหัสพอดีผมก็ ยังไงผมต้องลงวันพฤหัสอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้า สมมุติว่าเขา request มาวันพุธเนี่ย ผมก็อาจจะถ้า request เช้าหน่อยผมก็อาจจะดูได้ทันแต่ว่า ถ้า request มาแล้วผมดูไม่จบทันทีก็อาจจะผลัดเป็นวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์แทนซึ่งวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีลงอีกคลิปนึง ก็คือถ้ามุดขอมาใกล้ๆวันพฤหัสเนี่ยผมอาจจะไม่ทันต้องถ้าจะขอใกล้วันพฤหัสผมแนะนำว่าให้ขอตอนเช้าสัก 9 โมง 10 โมงเพราะว่า ผมต้องใช้เวลาในการตัดต่อด้วยในการพากย์เสียงด้วย เพราะว่าไอ้ไม่12ตอนเนี่ยผมคำนวณแล้วคือมันจะมีประมาณ5ชั่วโมงคือจะดูให้จบเนี่ยคือต้องใช้เวลา5ชั่วโมงครับ คืออย่างมากเนี่ยผมขอประมาณสักให้ช้าสุดเนี่ยก็คือวันพุธ9 ถึง 10 โมงครับผมนะเพราะว่าจริงวันพฤหัสก็มีเวลาทั้งวันแหละแต่ว่าช่วงเปิดเทอมเนี่ยเราก็มีเวลาถูกไหมเพราะว่าเปิดเทอมเนี่ยเราก็ว่างแค่ ช่วงเย็นๆจริงๆ ผมก็อาจจะต้อง ยิ่งถ้าแบบเปิดเทอมเนี่ยยิ่งอนิเมะพวกรีวิวอนิเมะพวก spoil อนิเมะอาจจะแทบไม่ได้ลงด้วยซ้ำเพราะว่ากว่าจะดูจบ ก็คือ request มาวันสัปดาห์นี้อาจจะได้ลงสัปดาห์หน้าเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาในการดูผมนะ เรื่องต่อไปก็คือวันศุกร์จะเป็น spoil อนิเมะซึ่ง spoil อนิเมะเนี่ย เสี่ยงลิขสิทธิ์พอสมควรแต่ผมพยายามจะเอาเป็นภาพนิ่งมานะไม่ได้เอาเป็นภาพเคลื่อนไหวผมจะพยายามดึงภาพนิ่ง มากกว่าภาพเคลื่อนไหวอาจจะมีบ้างแต่ว่า ผมจะพยายามดึงให้น้อยที่สุดเพราะว่าผมจะป้องกันพวกเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย ประมาณนี้ผมนะ spoil อนิเมะเนี่ยอาจจะ spoil ได้ไม่ดีเหมือนกับช่องอื่นๆเขาแต่ว่า คือผมก็อยาก spoil ดูบ้างว่าแบบมันได้ไหมถ้าสมมติไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ หาคลิปแนวอื่นๆมาลงวันศุกร์แทนที่ว่าไม่ใช่ spoil ถ้าคนเขาไม่ชอบ spoil นะผมจะเอาคลิปอย่างอื่นมาลงแทนพวกเล่าเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องแบบว่า เล่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าเล่าเรื่องแบบว่าเรื่องลึกลับเรื่อง จุดกำเนิดหรืออะไรต่างๆเป็นแนวความรู้ถ้าอยากได้แนวไหนก็ ลองคอมเมนต์กันมาผมก็อาจจะเพิ่มในวันแบบอังคารวันศุกร์วันเสาร์ ส่วน ผมพูดผิดเมื่อกี้คือตารางของวัน ปิดเทอมนะ ปิดเทอมแต่ว่าคือเอาง่ายว่าเป็นตารางในช่วงที่เรียนออนไลน์ผมนะแล้วก็เป็นตารางในช่วงปิดเทอมส่วนในเรื่องของตารางเปิดเทอมเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ครับวันจันทร์ลงได้ปกติ ก็คือมายากลกับแถลงการเนาะส่วนพวก cast เกมพวกรีวิวพวก spoil เนี่ยผมจะไปลงเป็นวัน เสาร์กับอาทิตย์ซึ่งถามว่าเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยมันมีแค่2วันจะลงแค่3ได้ยังไง cast เกมเนี่ยผมจะเก็บไว้ให้คุณแฮมฮารุเนี่ยเขาอาจจะได้ลงวันอาทิตย์เพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการพากย์ของวันเสาร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณแฮมมารุเนี่ยเขาอาจจะได้ cast เกมแล้วลงวันอาทิตย์ ซึ่งผมอาจจะไปแจมด้วยบางครั้งหรือว่าผมอาจจะ cast เองเลย แล้วก็ <coughs> วันเสาร์เนี่ยผมก็จะสลับไปว่าจะ spoil หรือจะรีวิวดี ซึ่ง วันเสาร์เนี่ยขึ้นอยู่กับเวลาที่ผมได้ดูอนิเมะเรื่องนั้นๆนะผมนะถ้าผมดูจบแล้วเนี่ยโอเคผมจะมา spoil ให้ก็รีวิววันนั้นก็ไม่มีรีวิวไปถ้าสมมติเรื่องนั้นเนี่ยผมยังดูไม่จบผมก็จะพยายามจะรีวิวก่อนรีวิวแค่ช่วงเริ่มๆผมนะ เพราะว่าผมอาจจะเป็น spoil ก็ได้แต่ว่า spoil แค่ 1-3 ตอน คือรีวิวต้องดูให้จบจริงๆเหรอครับ เอางี้ดีกว่า ถ้าสมมติดูจบเนี่ยผมจะทำเป็นรีวิวแทนแล้วก็ค่อย spoil ที่หลังถ้าคนเขาอยากเห็น spoil ถ้าผมดูแค่นิดเดียวผมอาจจะเป็น spoil ช่วง 1-3 ตอนหรือช่วงที่ผมกำลังดูถึงครับผมนะ ก็แถลงการก็ประมาณนี้แหละว่าจะมาบอกแค่ว่าช่องใหม่ ช่องชื่อช่องว่าอะไรฝากไปติดตามกันด้วยแล้วก็พวกตารางออกอากาศตารางลงคลิปเนาะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรพูดมากแล้วก็7 นาทีแล้วเดี๋ยวเผื่อ ฟังกันผมว่าตอนนี้คงหูแบบเนาะ คงฟังกันจนเบื่อแล้ว ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะก็มีแค่ช่องใหม่แล้วก็ตารางออกอากาศ ก็ขอแค่นี้แล้วครับ ขอโชคดีในช่วงโควิดแล้วก็ เดือนหน้าเปิดเทอมอีกกี่วันวะ ในวันที่15ก็15 14 16 15 16 วันก็ นะก็ ฝากด้วยนะครับผมนะช่อง Cast อะไรนะลืมชื่อช่องตัวเองอะไรวะเนี่ย Cast Re Magic Spoil ผมนะหรือว่า CRMS ซึ่ง วันนี้ผมกำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะ ใช้ชื่อว่า Cast Re Magic Spoil หรือว่าจะใช้ CRMS Channel หรือ TV ครับผมนะ คือจริงๆก็อยากใช้ชื่อว่า Cast Re Magic Spoil ไปเลยแต่ว่ามันอาจจะยาวไปก็เลยอาจจะตั้งชื่อ CRMS ซึ่ง CRMS เนี่ยก็เริ่มก็ไม่รู้ว่าจะเอามาตั้งชื่อหลักดีกว่าไหม ทีนี้ก็ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมจะมาแถลงการอีกรอบนึงถ้าผมสรุปเรื่องชื่อหลักได้แล้วครับผมนะ ก็จริงๆก็อาจจะมา spoil ในคลิปตอนที่ว่าตั้งชื่อแล้วก็ได้ผมนะ โอเคแค่นี้แหละไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็บอกแค่นี้ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ก็เรียกมันชีฟลืมบอกก็เรียกมันชีฟจะเป็นแค่ช่องสำรองของผมนะผมของผมคนเดียวนะเป็นช่องสำรองของผมคนเดียวคือ เอาง่ายว่าวันไหนเนี่ยที่แบบเขามี อาจจะมีแบบว่าบอกว่าทำไมไม่อัดคลิปนู้นคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ อาจจะอัดแยกย่อยมาที่ช่องของผมเองก็คือช่องนี้เนาะ โอเคก็แค่นั้น ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผมนะ